ก็เลยไม่เอาอะอยู่ในบ้านเนี่ย นั่งคุยกันทุกคนดีกว่าเนาะ ออกไปเดี๋ยวฟ้าผ่าหัว <laughs> ไม่ได้สาบานนี่นะเนาะ ฟ้าฝนก็ไม่ชอบ คนขี้ไล่เนี่ยนะ ตากฝนก็บ่เปียก เนี่ยอย่างเฮาเนี่ย <laughs> ตากแดดก็ไม่ร้อน อึดอดทน ตกน้ำก็จม ไม่มีใครงมหรอก เขาก็เอาไปเป็นอาหารปลาซะ <laughs> แต่คนหล่อ คนหล่อฟังเด้อ คนหล่อฟังเด้อ หมู่ ที่เข้ามาแอดเป็นเพื่อนเฮาเนี่ย แต่ละคนเนี่ยโอ้โห งามอย่างเทพธิดาอย่างกับเทพบุตรบนสวรรค์นู่นน่ะ โอ้ยงามคักงามหลาย เลยต้องตอบแชทให้หมด อิจฉาละสิ คนหล่ออิจฉาละสิ <laughs> เป็นคนหล่อก็ดีเนาะ ไม่ติดไฟดงไฟแดงไฟเขียวไปตลอด ไอ้เราขี้ไล่ขี้เหร่ยังก็ติดไฟแดงไปเลย สู้กันไปนะครับ เดี๋ยว จะทำอะไรสนุกสนุกให้นะครับ ไม่ผิดหวัง มีคนขี้ไล่เป็นเพื่อน นะครับ เหมือนมีเครื่องรางชนิดหนึ่ง ไว้ป้องกันภูตผีปีศาจ <laughs> ป้องกันอะไรก็ได้ ถ้าคุณจะป้องกันเนี่ย นะ สังเกตดูนะ ในกลุ่มคนเนี่ยนะ ที่คนที่หน้าตาสวยๆงามๆ แล้วก็จะมีคนขี้เหร่อยู่คนหนึ่ง นั่นแหละ ผมเลยแหละ เอาผมไป เอาผมไปเป็นอย่างนั้นเลย เป็นเครื่องราง กันหมูกันหมากันแมว <laughs> ในทุกชนิด นะครับ แล้วยังไงก็เดี๋ยวเจอกันอีกนะครับ ในคลิปนี้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ โอ้ยมืด มืดจริงๆ เปิดไฟหลายดวงได้ยังไง ค่อยชั่ว